สสมงคลกิจได้ แต่เรื่องที่เกิดขึ้นนั้น การกระทำความผิดใดถ้าหากว่าเป็นข้อเท็จจริงที่เข้าข่าย ความผิดตามกฎหมายแน่นอนครับ เราก็ต้องใช้สิทธิ์ วันนี้ก็ต้องดำเนินคดีนะกับคุณศิระ ในข้อหาดูหมิ่นและก็หมิ่นประมาท ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญาบริโชติวันนี้ออกมาพูดมาคุยกับพี่น้องประชาชนคนไทยกับ เอฟ ซี แฟนคลับ สมาชิกพรรคไทยศรีวิไลนะครับหลังจากที่มีการพาดพิงกันระหว่างหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลสสมงคลกิจสุขสินธารานนท์หรือสสเต้พระรามเจ็ด กับสสอีกคนหนึ่งนะครับสสศิระเจนจาคะในกรณีที่สสเต้นั้นได้แสดงความคิดเห็น ในทางการเมืองในฐานะเป็นองค์กรทางการเมืองก็คือในฐานะเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองในกรณีสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ที่มีนิสิตนักศึกษาและก็ประชาชนปลดแอก ออกมาเรียกร้องให้มีการ หยุดคุกคามประชาชน ยุบสภาและก็แก้ไขรัฐธรรมนูญ หลังจากที่มีการเรียกร้องเกินเลยกว่าสามข้อนะครับ ในกรณีที่จุดประกายกันก็อยู่ที่ ธรรมศาสตร์จะไม่ทน ที่มีการเรียกร้องสิบข้อเรียกร้อง หลังจากนั้นก็มีการเคลื่อนไหว มีการปราศัยโจมตีสถาบันเรื่อยมา ถึงขนาดที่นักเรียนนักศึกษานั้นถูกออกหมายจับนะฮะในกรณีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งหก มาตราสองหนึ่งห้าและกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง การแสดงความคิดเห็นทางการเมืองนั้นบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการเมืองหรือพี่น้องประชาชนก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้ แต่ต้องอยู่ภายใต้ขอบเขต ของกฎหมาย ตาม การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข แน่นอนครับสสมงคลกิจ สุขสินธารานนท์ก็ได้แสดงความคิดเห็นในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรค บอกว่าถ้าหากภายในหนึ่งเดือน ก่อนถึงวันที่สิบเก้ากันยายนสองห้าหกสามถ้าหากลุงตู่นะฮะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ ก็ต้องเสียสละด้วยการลาออก เพื่อเป็นการลดความขัดแย้งที่เกิดขึ้น และก็มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั่นเป็นความเห็นของสสมงคลกิจ ก็เป็นหน้าที่ของสสแต่ละคนที่ออกมาแสดงความเห็นได้ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีสสพรรคร่วมรัฐบาล ออกมาแสดงความคิดเห็นไหมออกมาแสดงความเห็นเช่นเดียวกัน บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนั้น ก็เป็นกรณีที่สามารถแสดงความเห็นได้ ถ้าหากไม่ให้นักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชน แสดงความคิดเห็นในทางการเมืองนั่นก็เหมือนกับว่าแต่ละคนที่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศเลือกตั้งมา ก็ไม่มีสิทธิ์มีเสียง นะครับ การที่สสเต้หรือมงคลกิจออกไปแสดงความคิดเห็นโดยการให้สัมภาษณ์หรือแถลงข่าว ถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาในมุมมองของนักการเมืองคนหนึ่ง และในฐานะองค์กรทางการเมืองหรือหัวหน้าพรรค แน่นอนครับสามารถทำได้อยู่แล้ว แต่กรณีคุณศิระเจนจาคะสสพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งเป็นประธานกรรมาธิการกฎหมาย แล้วก็ การยุติธรรมและมนุษยชนออกมาตอบโต้คุณมงคลกิจ ด้วยถ้อยคำที่หลายคนอาจบอกว่าเป็นเพียงถ้อยคำที่ธรรมดา การใช้คำว่าเงินหมดนะฮะ ออกมาเรียกร้องเนี่ยต้องการประโยชน์อะไร และก็ต้องการกด เอ ที เอ็ม หรือไม่ และก็มีถ้อยคำที่ คนไทยทั้งประเทศ ฟังแล้วเป็นการดูถูกเหยียดหยาม ทำให้ได้รับความอับอายและเป็นที่เกลียดชังของพี่น้องประชาชนแน่นอนครับการที่ออกมาพูดคุยนั้นถ้าหากไม่กระทบสิทธิ์ ของบุคคลอื่นเพียงแค่ เปิดเผยและก็พูดถึงวิสัยทัศน์หรือการแสดงความคิดเห็นในกรอบกฎหมายก็คงไม่เป็นไร แต่ถ้าหากไปดูถูกนะฮะเหยียดหยาม ทำให้บุคคลอื่นได้รับความอับอายและก็เป็นที่เกลียดชังของพี่น้องประชาชนมันก็เป็นความผิด ทางอาญาเช่นได้เดียวกันนะครับ และข้อที่จริงที่มีอยู่จริงรู้อยู่แล้วว่ามันไม่มีอยู่จริงก็ไปยืนยันข้อที่จริงอันเป็นเท็จ ต่อพี่น้องประชาชน โดยไปกล่าวหาว่ามงคลกิจ พกระเบิดวัตถุระเบิดเข้าสภา การไปกล่าวหาว่าพกระเบิดหรือวัตถุระเบิดเข้าสภานั้นมันต้องมีมูลความจริงและเป็นเรื่องจริง การที่คุณมงคลกิจนะฮะได้นำสารตั้งต้นก็คือสารไฮโดรเจน มันไม่ใช่ระเบิดนะครับ เพียงจำนวนน้อยนิดและก็ไม่สามารถที่จะนำไป ก่อ ระเบิดหรือทำให้เกิด แรงปะทะระเบิดรัฐสภาได้ และไม่มีการดำเนินคดี กับคุณมงคลกิจในข้อหาดังกล่าว ว่าเป็นความผิด มีวัตถุระเบิดไว้ในครอบครองและนำพาไปในพลในเขตเมืองหรือชุมชนเมืองโดยไม่รับอนุญาตหรือเหตุอันควรไม่มีนะฮะ เรื่องนี้ พี่น้องประชาชนต้องเข้าใจว่ามันไม่เข้าข่ายความผิดในความมั่นคงต่อรัฐ ภายในประเทศที่มีการประโคมข่าวคึกโคมข่าว โจมตีสสมงคลกิจในช่วงหนึ่งนะที่มีการนำเครื่องตรวจจับระเบิด เข้าไปทดลองในรัฐสภา อาจจะมีกรณีที่หลายคนนั้นบอกว่าเป็นเรื่องจริงนะแต่ความจริงไม่ใช่เรื่องจริง การออกมายืนยันและก็มาพูดในทำนองให้เกิดความเสียหายต่อชื่อเสียง ถูกดูถูกเกลียดชังนะและก็ เป็นที่รังเกียจของประชาชนทำให้สมาชิกพรรคไทยศรีวิไล และพี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศที่มีความชื่นชอบ ชื่นชม ในการทำงานของสสมงคลกิจ ก็เป็นสิทธิ์นะฮะที่พี่น้องประชาชนนั้นสามารถ ออกมาแสดงความปกป้องนะสสมงคลกิจได้ แต่เรื่องที่เกิดขึ้นนั้น การกระทำความผิดใดถ้าหากว่าเป็นข้อเท็จจริงที่เข้าข่าย ความผิดตามกฎหมายแน่นอนครับ เราก็ต้องใช้สิทธิ์ วันนี้ก็ต้องดำเนินคดีนะกับคุณศิระ ในข้อหาดูหมิ่นและก็หมิ่นประมาท หลายคนบอกว่าในความผิดคาเดียวกันกรรมเดียวกันนั้นจะเป็นความผิดทั้งสองอย่างได้ไหมได้ครับ นะฮะ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราเก้าสิบเอ็ดก็บอกชัดเจนว่าในกรณีการกระทำความผิดกรรมเดียวผิดกฎหมายหลายบท กฎหมายหลายบทหมายความว่า ทำความผิดครั้งเดียวแต่ กฎหมายบัญญัติ ไว้เป็นความผิด นะฮะหลายบทลงโทษ ก็ให้ลงโทษบทหนักแน่นอนครับวันนี้เราก็ฟ้องในข้อหาหมิ่นดูหมิ่นนะฮะ ดูหมิ่นเนี่ยตามพจนานุกรมบอกเลยว่า เป็นการดูถูกเหยียดหยาม ทำให้ได้รับความอับอาย เป็นที่เกลียดชังของประชาชนแน่นอนครับวันนี้คนไทยทั้งประเทศต้องบอกว่า มงคลกิจ มีพฤติกรรมเรียกรับ ทรัพย์สินเรียกผลประโยชน์ นะจากรัฐบาล ถ้าหากได้ผลประโยชน์แล้วก็จะเงียบไปแสดงความคิดเห็น ในกรณีที่คุณศิระออกมาพูดดูถูกว่าไม่มีเงินเงินหมดแล้วถ้าไม่มีก็บอกตรงๆ เดี๋ยวจะดูแลในเท่าที่เท่าที่ดูแลได้ เสมือนว่าสสมงคลกิจนี้ถ้าหากได้รับผลประโยชน์ จากจำเลยหรือโทษทีฮะจากคุณศิระ ก็จะเป็นกรณีว่า เป็นบุคคลที่รับหรือเรียกรับผลประโยชน์อันได้มาโดยมิชอบด้วยกฎหมายและไม่ควร เป็นสสที่ปฏิบัติหน้าที่ไม่เป็นไปตามกฎหมาย ทำให้ประชาชนนั้นเกลียดชัง เรื่องนี้เป็นกรณีที่ หลายคนบอกว่าเป็นศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์แน่นอนครับ ทุกคนย่อมมีศักดิ์ศรีในตัวเองและก็ออกมาปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเอง ในกรณียืนยันข้อเท็จจริงแม้เรื่องนั้นจะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จก็ตาม และโดยประการหน้าทำให้เกิดความเสียหายนะฮะต่อชื่อเสียง เกียรติยศ ถูกดูดูถูกเหยียดหยาม และก็เป็นที่เกลียดชังของประชาชนมันก็เป็นความผิดหมิ่นประมาทได้ ข้อความที่ไปกล่าวหายืนยันต่อบุคคลที่สาม การแถลงข่าวของคุณศิระก็เป็นกรณี มีหลายคนออกมาพูดว่ามันไม่เข้าข่ายความผิดอย่างนู้นอย่างนี้ คนที่ไม่เกิดความเสียหายแน่นอนครับไม่รู้หรอกครับว่ามันมีความเสียหายเกิดขึ้นแล้ว และเป็นความเสียหายที่ยิ่งใหญ่ และก็ทำให้ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับและก็สมาชิกพรรคไทยศรีวิไลนั้นไม่พอใจ การที่ไม่พอใจของสมาชิกแน่นอนครับผมในฐานะประธานที่ปรึกษาด้านกฎหมายของพรรค ก็มีหน้าที่ในการที่จะนำข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น ขึ้นสู่ศาล และเป็นความผิด อาญาแผ่นดินหรือความผิดส่วนตัวก็สามารถที่จะนำคดี ฟ้องต่อศาลโดยตรงได้นะฮะโดยไม่ต้องไปร้องทุกข์กล่าวโทษ เช่นเดียวครับวันนี้ทางสสมงคลกิต สุขสินธรานนท์หรือสสเต้พระรามเจ็ดก็มอบอำนาจให้ผมเป็น ผู้ดำเนินคดีแทนจนกว่าคดีถึงที่สุด ฟ้องคดีต่อศาลครับก็เอานำข้อเท็จจริงนะฮะมีการถอดเทปนำเทปแล้วก็ทุกถ้อยคำและก็ทุกคลิป ที่มีการ พูดถึงสสเต้ ใน ไปแนวทางที่ดูถูกดูแคลนเหยียดหยามศักดิ์ศรีของมนุษย์เราก็ต้องฟ้อง ถ้าหากว่าบุคคลคนหนึ่งนะครับจะพูดถึงใครมันก็ต้องดูด้วยว่าเป็นเรื่องเหมาะสม และเป็นการดูถูกเหยียดหยามคนอื่นไหม ถ้าหากไม่เหยียดหยามพูดได้ครับนะการยกยอปอปั้นนั้นพูดได้แต่การดูถูกเหยียดหยามให้ทำให้ได้รับความอับอายและเป็นที่เกลียดชังประชาชนนั้นไม่ควรทำแน่นอนครับ วันนี้ก็เป็นการใช้สิทธิ์ตามกฎหมาย พี่น้องประชาชนคนไทยที่รักทุกท่านครับการออกมาใช้สิทธิ์ของตัวเองนั้น ถ้าหากอยู่ภายใต้ขอบเขตของกฎหมายและไม่เป็นกรณีที่ไป ใส่ความหรือไปแจ้งเท็จต่อเจ้าพนักงานหรือฟ้องเท็จก็สามารถทำได้ หลักๆนะฮะวันนี้ประเทศไทยอยู่ในสภาวะที่หลายคนบอกว่าเป็นวิกฤตทางการเมือง แน่นอนครับ วิกฤตทางการเมืองนั้นมีความเป็นมายาวนาน การที่สสคนหนึ่ง ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคและเป็นองค์กรทางการเมือง ที่มีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นถ้าหากห้ามไม่ให้แสดงความคิดเห็นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่บังควร พี่น้องครับการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั้น มีกลไก ที่สำคัญอยู่สามกลไกภาคส่วนด้วยกันหนึ่งภาคประชาชน สอง พระมหากษัตริย์สามองค์กรทางการเมืองแน่นอนครับวันนี้เมื่อประชาชนคนหนึ่ง จัดตั้งพรรคการเมืองขึ้นมา และประสงค์เข้าสู่องค์กรทางการเมืองนั่นก็คือต้องการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ก็ต้องลงสมัครรับเลือกตั้ง ก็ต้องจัดตั้งพรรคให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง ต้องมีสมาชิก ครบและก็ต้องเป็นกรณีที่ ลงสมัครและให้ประชาชนเลือกนะฮะ เลือกตั้งตนเองเข้าไปทำหน้าที่เมื่อเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนแล้วจะไม่ให้พูด จะไม่ให้แสดงความคิดเห็นในกรณีเกิด วิกฤตทางการเมืองหลายคนบอกว่าบุญถาวรพูดเกินไปไหมว่าวิกฤตทางการเมืองมันเป็นปัญหาความขัดแย้งทางการเมือง ในการเรียกร้องสิทธิ์ของพี่น้องประชาชน ดังนั้น มงคลกิต สุขสินธรานนท์หัวหน้าพรรค ไทยศรีวิไลในฐานะเป็นสสเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนก็ต้องพูด ถ้าไม่พูดนั้นถือว่าไม่ได้ทำหน้าที่ของสส บทบาทและหน้าที่สสก็บอกชัดเจนว่ามีหน้าที่ในการ พิจารณาเสนอร่างพระราชบัญญัติกฎหมาย ในการพิจารณาแต่งตั้งนะ แต่งตั้งลงมติแต่งตั้งนายก ดังนั้นอย่าลืมว่าสสมีอำนาจ ตามรัฐธรรมนูญ ในการที่จะ ลงมติแต่งตั้งนายกคือเลือกนายกอะนะครับโหวตเลือกนายกดังนั้นถ้าหากเราเป็นคนเลือกนายกมากับมือแล้วจะไม่สามารถเสนอแนะหรือให้ความเห็นกับนายกได้นั้นเป็นกรณีถูกปิดปากทางการเมือง เรื่องนี้จะเป็นกรณีที่หลายคนบอกว่าเป็นความขัดแย้งระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลหรือไม่แน่นอนครับผมบอกพี่น้องประชาชนได้ด้วยความสัตย์จริงว่า ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพรรคร่วมรัฐบาลแต่เป็นกรณี ที่สมาชิกพรรค แกนนำจัดตั้งรัฐบาลออกมาใส่ความและดูหมิ่น นะหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลก็ต้องใช้สิทธิทางศาลปกป้องสิทธิตัวเอง พี่น้องครับวันนี้ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญาโชติกำลังเดินทางไปที่ศาลอาญา รัชดานะครับเพื่อยื่นฟ้องสสศิระเจนจาคะ หลายคนบอกว่าแล้วกรณีที่สสเต้ให้สัมภาษณ์ว่าจะมีการเรียกร้อง ค่าเสียหายในส่วนแพ่งอีกเป็นร้อยล้านแน่นอนครับเป็นสิทธิ์ทางกฎหมาย ที่ให้สิทธิ์ในการเรียกร้องค่าเสียหายเราก็ เรียกร้องค่าเสียหายในส่วนนี้ในกรณีกระทำละเมิด ซึ่ง เป็นคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องอาญานะฮะก็สามารถที่จะขอในท้ายฟ้องได้อยู่แล้วเราก็บรรยายชัดเจนว่าการที่ บุคคลคนหนึ่งออกมาดูถูกเหยียดหยาม ทำให้ได้รับความอับอายและเป็นที่เกลียดชังของประชาชนและใส่ความ โดยข้อความอันเป็นเท็จ ยืนยันข้อเท็จจริงว่าเราถูกดำเนินคดีร้ายแรงอันเป็นกรณีอาจถูกนะครับ ยื่น คำร้องต่อ ศาลนูญให้ พ้นสภาพความเป็นสสซึ่งไม่มีมูลความจริงแน่นอนครับ หลังจากการพูดดังกล่าวนั้นก็ทำให้คะแนนนิยมในตัวพรรคและก็ตัวของคุณสสมงคลกิจสุขสินธารานนท์นั้นลดน้อยถอยลง และความเสียหายดังกล่าวนั้นไม่อาจที่จะหยุดยั้งได้เราก็ต้องใช้สิทธิ์ปกป้องสิทธิ์ตัวเองเพื่อตีแผ่ ให้พี่น้อง สมาชิกพรรคไทยศรีวิไลและ เอฟ ซี แฟนคลับของคุณมงคลกิจได้รับรู้ว่าสิ่งที่สสคนดังกล่าวพูดไปนั้นไม่ใช่เรื่องจริง และไม่มีมูลความจริง ในกรณีที่กล่าวหาว่าถูกดำเนินคดีอาญา ในกรณีพกระเบิด หรือวัตถุระเบิดเข้าสภามันไม่ใช่เรื่องจริงนะฮะเรื่องนี้ก็เกิดความเสียหายเราจำเป็นต้องปกป้องสิทธิ์ เพื่อที่ต้อง ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบและ เอฟ ซี แฟนคลับและก็สมาชิกพรรคไทยศรีวิไลรับทราบว่าเราเป็นพรรคการเมืองนั้นพร้อมน้อมรับฟังความคิดเห็นและก็ พร้อมทำหน้าที่ องค์กรทางการเมืองหรือ เป็นสสที่ได้รับมอบหมายจากประชาชนที่ต้องแสดงความคิดเห็นทางการเมือง และออกมาปกป้องสิทธิพี่น้องประชาชน กรณีการทำดังกล่าวนั้นก็ทำให้คะแนนนิยมเสียหายไป และต้องไปฟื้นฟู ทำความเข้าใจกับสมาชิกพรรค และก็พี่น้องประชาชนต้องใช้เวลา กว่าคะแนนนิยมจะกลับมาสู่สถานะเดิมและมีเท่าเดิมหรือดีกว่าเดิมนะครับเรื่องนี้ก็เป็นสิทธิ์นะเราก็เรียกร้องค่าเสียหายในส่วนนี้ไปหนึ่งร้อยล้านบาท ส่วนจะได้ร้อยล้านบาทหรือไม่นั้นเป็นกรณีที่ศาลตัดสินเราพร้อมน้อมรับนะฮะในดุลพินิจของศาล เนื่องจากเป็นการละเมิดสิทธิ์ ของคุณมงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์หรือสสเต้ของเรา พี่น้องครับวันนี้ผมทนายบุญถาวรออกมาพูดมาคุยมาบอกมากล่าวพี่น้องประชาชนและก็ มาชี้แจงว่าเหตุใดถึงต้องฟ้อง ฟ้องเพื่ออะไรฟ้องเพื่อปกป้องสิทธิ์ตัวเอง ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของพี่น้องประชาชนนั้นต้องเสมอภาคเสมอกันและเท่าเทียมกัน จะต้องไม่แบ่งแยก ความรวยยากดีมีจนหรืออ้างว่าตัวเองเป็นนั่นเป็นนู่นเป็นนี่เราต้องมีความเสมอภาคซึ่งกันและกัน ดังนั้นเราต้องปกป้องไว้ซึ่งศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของเราเอง นะครับวันนี้ออกมามีข้อสังเคราะห์ในข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนั้นอาจจะไม่ละเอียดหลายคนอาจมาโต้แย้งผม แน่นอนครับเป็นสิทธิ์ของคนที่ไม่เห็นด้วยหรือมีความเห็นต่างแต่เราไม่ เอ่อเห็นต่างหรือไม่เห็นแย้งหรือเห็นแย้งก็ตาม เราจะไม่แตกแยกนะครับ คนที่เห็นต่างกับเราเราน้อมรับฟังแต่เราจะไม่แตกแยกให้เกิดขึ้นในประเทศชาติบ้านเมืองเราต้องร่วมกันนำพาประเทศชาติ ให้เดินหน้าต่อไปและก็แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น อย่างสันติวิธี พี่น้องครับคนเราหากคิดทำความดีไม่ว่าอยู่ในตำแหน่งอะไรนะฮะเป็นพ่อค้าประชาชนชาวไร่ชาวนาชาวสวน หากเราคิดดีพูดดีทำดี การคิดดีพูดดีทำดีของเรานั้นมันก็จะส่งผลให้เรานั้นถือว่าเป็นคนดีของสังคม พี่น้องครับคนเราหากคิดทำความดีอย่าจนความคิด อย่าจนความคิดหากคิดทำดีคิดทำดีไม่มีจนวันนี้ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์หรือปัญญามณิโชติ สวัสดีครับ